จะมีการเพิ่มรายชื่อใหม่ทั้ง 21 องค์ในทำเนียบพระคาร์ดินัล ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแต่งตั้งจากบรรดาพระสังฆราชต่างๆ จากทั่วโลก ได้แก่ พระอัครสังฆราชวิกเตอร์ มานูเอล เฟอร์นันเดส ชาวอาร์เจนตินา พระอัครสังฆราชชาวอเมริกัน โรเบิร์ต พีเวิร์ส และพระอัครสังฆราชชาวสเปน โฮเซ โกโบ โดยพวกท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลใหม่อย่างเป็นทางการ ในช่วงวันที่ 30 กันยายนนี้ นี่จะเป็นการแต่งตั้งพระคาร์ดินัลครั้งที่ 9 ในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส โดยพระคาร์ดินัล 18 องค์จาก 21 องค์ มีอายุต่ำกว่า 80 ปี ดังนั้นจึงเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าเลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาครั้งต่อไป ประมาณ 73% ของผู้มีสิทธิ์เลือกเป็นพระคาร์ดินัลได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ซึ่งนับว่าเป็นการวางรากฐานสำหรับพระสันตะปาปาองค์ต่อไป เพื่อสานต่อวัตถุประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส นั่นอาจทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ต่อไป จะดำเนินตามแนวทางที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงวางไว้ในระหว่างสมณสมัยของพระองค์ โดยพิธีการแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่จะมีขึ้นในวันที่ 30 กันยายนนี้ จะทำให้มีจำนวนพระคาร์ดินัลผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นเป็น 137 องค์ พิธีการแต่งตั้งพระคาร์ดินัลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เป็นการเน้นย้ำถึงความหลากหลายของสมาชิกพระศาสนจักรในโลกนี้ ดังเช่น พระคาร์ดินัลสตีเฟน ชาวซื่อหยาง ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชแห่งฮ่องกง และเป็นผู้เชื่อมสัมพันธ์กับพระศาสนจักรคาทอลิกจีน ใต้สังกัดพรรคคอมมิวนิสต์อีกด้วย